ได้อะไรกิน ได้กินข้าวเที่ยงมายัง อ๋อ เอ้า นึกว่าไม่ลงซื้อของกันแม่ โอ้ ไม่หาอะไรกินเหรอ อีกร้อยโลเลยนะ โอ้ร้อยห้าสิบโลเลย
กินข้าวมาที่บ้าน
อ๋อ ยุคประหยัด ยุคประหยัด เบียร์ไม่ เบียร์ไม่กินเหรอ อืม ไม่ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องถามนะว่าเบิกก่อนได้ไหม กูไม่ได้เอาตังค์มาเลย <laughs> ลืม เออ ลืมหยิบตังค์มา นี่ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในร้านเลขเจ็ด งานไกลนะครับ ทุกคนก็ต้องไปค้างคืน นะ แต่ถามว่าไกลขนาดไหนถึงเรียกว่าไกล อ่า ก็ต้องบอกว่าประมาณสักร้อยห้าสิบโลขึ้นนะครับ ที่นี่ประมาณร้อยเจ็ดสิบ ผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่แน่นะครับ แต่ว่ามันเดินทางสามชั่วโมงไม่ทันนะครับ นะ ถ้าเกิดว่าสองชั่วโมงกว่าๆเนี่ย มันก็ยังพอมีลุ้นอยู่ว่าเราจะไปทัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าปัก จี พี เอส ไปแล้วมันสามชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่งขึ้นไปเนี่ยคุณหมูก็ไม่ ไม่ ไม่เอาแล้ว ไม่เอานี่หมายถึงว่าก็ต้องเป็นการค้างคืนนะครับ ทีนี้พอค้างคืนเสร็จมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น อย่างเช่น นะ ค่า ค่า ค่าสองวันของเด็กๆนะครับ ก็ต้องบวกค่าเสียเวลาเขา แล้วก็เจ้าภาพก็ต้องจ่ายเรื่องค่าที่พักอีกนะครับ นะ ก็อาจจะต้องมีการต่อรองกันบ้างนะ เยอะเลยแหละนะครับ โอ้ รถคันนี้สวยดีเว้ย วันนี้แอร์เย็น เพราะว่าฝนตก <laughs> ไม่เปิดพัดลมก็ได้นะ หลายๆท่านถามว่าทำไมคุณหมูไม่ ไม่ถ่ายคลิปข้างหลังบ้างนะ ก็เวลาข้างหลังอยากให้เด็กพักนะครับ อยากให้เด็กพักนะ ก็ส่วนใหญ่จะให้พัก แต่ว่าพักไหม ไม่พัก <laughs> ก็คืออยากให้เขานอนเวลาเขาหลับก็ไม่ ไม่อยากจะไปถ่ายเขามากนะ อยากให้ความเป็นส่วนตัว อยากให้เขาพักได้เต็มที่เนาะ ก็เลยว่า อ่า ข้างหลังมันมีเด็กพักให้เขาพักไป เราจะถ่ายคอนเทนต์ข้างหน้าดีกว่านะครับ แต่ว่าก็จะมีบางงานที่ ที่เราคุยกันตั้งแต่เริ่มแล้วว่า เออ งานนี้ไปใกล้อะไรเงี้ย ก็จะมีการถ่าย ถ่ายคลิปจากข้างหลังรถบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ถ่ายนะ ให้เขาพักไปนะครับ บางทีมันถ่ายไปติดตอนเขาหลับอยู่นี่แบบหน้าตาอย่างกระสบนี่ก็ไม่ ไม่โอเคนะโอ้เนาะ เออ แต่ว่าช่วง ช่วงนี้เป็นไง น้อง น้องๆเล่นกันดุเดือดไหม เออ ตอนนี้พวกเขาโดนตัดไฟนะครับนี่ <laughs> ติดไอ้ที่ชาร์จให้ ติดที่ชาร์จ อ่า แบตให้ แต่ว่าตอนนี้แบตรถเรามีปัญหานะครับ ก็เลยตัดไฟออกไป พวกเขาจะชาร์จไม่ได้นะครับ ตัดออกไปก่อน หาสาเหตุยังไม่เจอว่ารถทำไมมันสตาร์ทไม่ติดนะ โอ้ยว่าทำไมแบตมันหมดเร็ว ได้อะไรกินจ๊ะ
หมากฝรั่ง
โอ้โห เดินไปตั้งไกลได้มาหน่อยนึง กรวิทย์ได้อะไรกินกรวิทย์
โอวัลติน
บอสแก้วใหญ่เลยนะ ปวดเยี่ยวไม่จอดนะเว้ย เยี่ยวใส่แก้ว เยี่ยวใส่แก้วนะ
เอา
โอ้ กินซะเยอะเลย
เอาเอาผ้าห่มมามุง
เนี่ยเรายืนให้ผู้หญิงเขาหลับตา หรือไม่ก็ผ้าห่มคลุมไว้ แล้วก็เยี่ยวใส่แก้วเอา แล้วก็ไปเผลอไปดูดกินเหมือนเดิม
เยี่ยมเลยอร่อยกว่าด้วย
ได้อะไรกินจ๊ะ
ได้ลาซานญ่าชีสแล้วก็เอ่อมักกะโรนี
ได้เป็น
โอ้ไม่ได้กินข้าวกลางวันมาใช่ไหม
ได้เป็นออมุกแล้วก็มะม่วงเขย่าแล้วก็คิทแคท
ว้าวแจ๋วไป ลุย ได้อะไรกินกันจ๊ะ เอาฝั่งนี้ก่อน
ได้เป็นมักกะโรนีแล้วก็ซูชิ
มักกะโรนีกับอะไรนะ
แล้วก็ซูชิ
ซูชิคืออะไรวะ
คุณไม่เคยกิน
ไม่เคยไม่เคยอ้าวเกล
แซนด์วิชอกไก่ค่ะ
อืม
ได้เป็นมักกะโรนีกับกาโตะ
เฮ้ยวันนี้ปากซีดนะเนี่ยไม่ได้นะลูกนะขึ้นขึ้นไปนี่อย่ายอมเขาลงรถมานี่ต้องฉ่ำเลยนะพอถึงรีสอร์ทเนี่ยลงรถมานี่ต้องฉ่ำแล้ว
ฉ่ำแล้วเราก็ไปอาบน้ำ
อืม <laughs> อ่ะไปลูก
หนูอะชอบสีม่วงใช่ไหมคะหนูก็เกิดวันพฤหัส
เลย
ทีนี้หนูก็ไปดูว่าสีวันพฤหัสมันไม่ถูกโฉลกกับสีอะไรหนูดูวันพฤหัสไม่ถูกโฉลกกับสีม่วง
อืม
หนูชอบสีม่วง
ไม่เกี่ยวขอให้เราชอบอย่าไปสนใจอย่างอื่น เออ พวกหมอดูเขาไม่ได้มาดูตามเราหรอกเขาไม่ได้มาชอบตามเราไง พี่ดาได้อะไรกินครับ
ได้มาม่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่ที่ที่ชอบเอามาอวดกินอวดครูนี่หว่าเนี่ยเอาเฟี้ยงทิ้งไป อย่าเอามาขึ้นรถครูให้มันรก ได้อะไรบ้างนะ
ได้มาม่าหมูสับแล้วก็อันนี้
เอออุ้ยหอมมากบุกกินมาก่อนเลยว่ะแจ๋วแจ๋วไปลุกลุย ฝนตกแหละเดี๋ยวมาเล่าในรถก่อนนะก็คืองานไกลเวลาที่ไปงานไกลต่างๆเนี่ยเราต้องต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เพิ่มขึ้นนะครับนะเมื่อเช้านี้อ่าแอบตำหนินิดนึงว่ามีคนโทรมาติดต่องานแล้วแบบพอรู้ราคาก็คือก็คือทางไกลนะนะครับถ้าคนมีมารยาทนิดนึงเขาก็จะเออโอเคขอสอบถามไว้ก่อนนะเนี่ยคุณหมูไม่มีปัญหาสำหรับการสอบถามราคาไว้ก่อนนะครับท่านสอบถามราคาเราได้เปรียบเทียบได้นะอ่า เขาแรกสอบถามราคาเพื่อไปเปรียบเทียบกับวงอื่นได้แล้วก็เอาตามความเหมาะสมกับงานท่านนะครับ แต่เมื่อเช้าอ่าแอบเคืองนิดนึงว่าโทรมาปุ๊บพอรู้ราคาปุ๊บวางหูวางสายใส่เลยอะไรเงี้ย <laughs> นะหนึ่งละตกใจกับราคานะสองคือไม่พอใจนะครับนะแต่ว่าคุณหมูก็พูดเพราะทุกคนนะครับเวลาที่ที่โทรมาสอบถามเราเนาะเวลาที่ไปออกงานไกลมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอ่ะอย่างงานเนี้ยอย่างงานเนี้ยที่อำเภอเมืองจันทบุรีก็เป็นราคา สองหมื่น บวกที่พักนะครับเจ้าภาพก็ยินดีจ่ายซึ่งเรามาที่จันทบุรีทุกครั้งก็จะเป็นราคาเดียวราคาเดิมนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นอำเภอไหนแถวๆก็คือจันทบุรีอ่ะเขา อ่าเขาเรียกอำเภอมันจะติดติดกันนะไม่ได้มีระยะห่างอะไรกันมากราคาก็จะประมาณเดียวกันนะครับยกเว้นอ่าอำเภอท่าใหม่เนี่ยอำเภอท่าใหม่มันจะอยู่ติดอำเภอแกลงอยู่ติดมาทางเรานะราคาก็จะถูกลงหน่อยแล้วก็ อ่าเราจะจับ จี พี เอส ดูก่อนนะครับบางที่ที่มันเราสามารถไปได้ไม่เกินสามชั่วโมงเนี่ยเราก็จะ ไม่ไม่ต้องมีค่าที่พักอะไรเงี้ยนะครับนะหลักๆก็คือประมาณนี้นะครับร้อย ร้อยห้าสิบกิโลขึ้นนะแล้วก็การเดินทางไม่เกินสามชั่วโมงอย่างเงี้ย นะเราก็จะ อ่าไม่มีค่าที่พักนะเจ้าภาพก็จะ save ค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนะอันนี้เจ้าภาพทางไกลต้องต้องทำใจนะครับว่าอ่าเวลาที่เดินทางไกลมันจะต้องมีค่านู่นค่านี่ซึ่งวงอื่นอาจจะไม่ได้บอกนะครับนะท่านอาจจะเคยชินกับการแบบใช้งานวงชาวบ้านอะไรเงี้ยเขาจะบวกค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าของเราไม่ใช่นะครับนะของเราเป็นวงที่เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับนะเราไม่สามารถที่จะไปค้างบ้านงานได้ นะครับนะเพราะว่าหนึ่งละห้องน้ำสำคัญเลยห้องน้ำนะสองของการพักผ่อนที่บ้านงานไม่เพียงพอแน่นอน นะครับนะไม่มีทางพักผ่อนได้อย่างเต็มที่แน่นอน นะแล้วพอเด็กนะอย่างว่าเด็กนะพอเขานอนได้ไม่เต็มที่นะเช้ามาเขาจะเหงาหงอยมันจะมันจะไม่เต็มที่นะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วัด ได้หลายท่านบอกว่าเออไม่สะดวกบ้านกันก็ไปวัดก็ได้นะครับนะเพราะว่าที่วัดก็ห้องน้ำเยอะอะไรเงี้ย นะก็ พูดไปจะบาปหรือเปล่าวะคุณหมูคุณหมูบอกบอกตรงว่าไม่ไว้ใจใครสักคนเดียวนะแม้แต่พระนะครับ <laughs> ไม่ได้บอกว่าพระทุกทุกท่านทุกเจ้าไม่ดีนะพระบางองค์ท่านท่านรู้ดี นะครับทุกท่านรู้ดีว่าพระบางองค์ก็ไม่ไม่น่าไว้ใจนะครับ เนาะพระบางรูปพระบางรูปนะครับนะเพราะนั้นเราก็ไม่สะดวกค้างที่วัดหรือไม่ก็พวกอ่าแม้กระทั่ง วัดใกล้ๆเราเนี่ยนะครับก็เคยมีเรื่องมีราวอะไรมาเยอะนะครับ นะแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นที่โรงเรียนนะครับที่โรงเรียนนี้ก็ไม่สะดวกเหมือนกันนะครับนะก็ไม่ไม่ได้อยากสบายไม่ได้ชอบสบายไม่ได้ติดหรูอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะให้พวกเขาพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ safety พวกเขาให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าคุณหมูก็เอาลูกเข้ามาออกงานนะครับเอาลูกหลานเข้ามาเราก็ต้องทำให้ สมกับที่เขาไว้ใจนะครับนะดูแลลูกเขาอย่างดีที่สุดนะครับนะไม่ได้เอามาแบบ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างที่งานนะครับ นะเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันก็จะมากขึ้นนะครับยกเว้นงานใกล้ๆนะงานใกล้ๆชลบุรีฉะเชิงเทรา อ่าที่ไหนอีกอะกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพไปทันนะครับกรุงเทพแล้วก็นครปฐมบางที่บางบางจุดนะครับก็สามารถไปทันโดยที่ไม่ต้องมีที่พักได้นะครับ
เด็กขายที่อยู่ ห้องน้ำก่อนไฟแดง
ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับขายอะไรลูก
ขายเนี่ยค่ะ หมดนี่สองพัน
หมดนี่สองพัน
ใช่ลดลดถูกถูก
โห เยอะ
ช่วยพวกหนูซื้อหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไปไกลๆไปขายนู่นสี่แยกไฟแดงนู่นไปมาขายอะไรในปั๊มนี่ โอเคเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันปตทที่อำเภอหนองใหญ่นะครับนะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่เรามาทางนี้เราก็ต้องแวะที่นี่เพราะมันเป็นแบบปั๊มใหญ่แล้วก็มีของขายเยอะนะครับเด็กๆเขาก็จะนะช้อปปิ้งได้หน่อย เดี๋ยวเจอกันที่จันทบุรีนะครับผมนะอีกประมาณสักสามชั่วโมงวันนี้จะขับรถแบบ safe ๆนะครับเพื่อให้ทุกอย่างปลอดภัยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม